สวัสดีครับ พี่น้อง FC นะครับ วันนี้ช่องชาติชายพาลุยก็นำมาอยู่ ป่ากระโพดเช่นเคยครับ ตอนเช้าช่วงเช้าผมทำคลิปไปนะครับ เพราะว่า ไถแปลงหนึ่งเกือบแล้วครับพอดีใบซีลใบดันผมรั่ว น้ำมันในไฮดรอลิกออกเกือบหมดเลยครับ ตอนนี้ผมเติมไป10 ลิตร10 ลิตรยังไม่พอครับเดี๋ยวก็แต่ว่าพอทำงานได้อยู่เนาะ ก็เลยถือโอกาสมาถ่ายทำครับ นี่ครับ ป่ากระโพดครับ ฟ้าก็มีดาวอยู่ครับแต่จะเห็นไหมเนาะ จะมองเห็นไหมเนาะ ของเขาที่แปลงนี่ก็ที่ให้ยกร่องด้วยครับ ที่จะปลูกมันเนาะ เดี๋ยวเสร็จแปลงนี้แปลงถัดไปก็จะไถต่อครับ เอาให้มันแล้วเลยครับ เพราะว่าผมก็ งานหลายอย่างเนาะเพราะว่าบางทีก็ ไปวิ่งดิน นะครับตอนนี้ ลูกค้าเป็นขาประจำครับผมก็ไม่รู้จะทำไงเนาะ เพราะว่ายามไถนาแกก็ให้ไถครับ ไถนาแกก็ให้ไปไถ ก็ต้องเอาลูกค้าไปก่อนครับผมนะครับ ยากง่ายก็ต้องไถครับ นะครับ ที่เราต้องเอาลูกค้าเนาะ อาศัยงานครับถ้าเราไม่ทำหรือว่าปฏิเสธ เราก็ไปหาเจ้าอื่นครับ นี่ครับเดี๋ยวถ่ายตอนช่วงไถให้ดูสักแป๊บนึงครับ ระวังหางพี่น้อง เจ้า45แรงครับ วันนี้ใบมีดมีปัญหานิดหน่อยครับ ใบมีด ซีลใบมีดรั่ว มาไฮดรอลิกออกหลายอยู่ครับพี่น้อง อันนี้ทำงานได้